เห็นพ่อเฒ่าให้บ่าวจันก็จนจนจะให้นะพี่น้องเห็นพ่อเฒ่าน้ำตาออกบ่าวจันน้ำตาก็จนจะออกนะพ่อเฒ่าอันซาบซึ้งเนาะพ่อเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลๆเนาะเพิ่นก็ยังเห็นอันน่ะเนาะเพิ่นอยู่แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นสบายดีสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีเนาะ
เจ้า
เอฟ ซี พี่ๆน้องๆที่เคารพฮักเมิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือในคลิปที่แล้วบ่าวจันได้ไปช่วยเหลือแบ่งปันให้กับครอบครัวแม่เฒ่าล่าเนาะแล้วก็ในคลิปนี้บ่าวจันก็จะไปแบ่งปันให้อีกครอบครัวนึงเนาะก็คือครอบครัวพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าคนนึงที่เราต้มข้าวใส่กระป๋องนะเนาะพี่น้องเนาะในคลิปก่อนๆนั้นก็บ่าวจันได้แก้ไขและก็ช่วยเหลือแบ่งปันให้กับแม่เฒ่าลาเนาะเป็นเงินสี่สิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจันก็บ่มีแต่เป็นเงินที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญแม่ฮักทางแม่มะลิสอนแหละเพิ่นเอ็นดูสงสารเมตตาบ่าวจันแบ่งปันบ่าวจันแล้วก็บ่าวจันก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปแบ่งปันคนที่ลำบากต่อเนาะเพื่อทำบุญทำกุศลเนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนาะแล้วก็บ่าวจันก็จะได้เดินทางไปหาครอบครัวของพ่อเฒ่านั่นเลยเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้อยู่ที่เฮือนของเอ่อพ่อเฒ่าเนาะที่ว่าเพิ่นกินข้าวกับอันน่ะเพิ่นกินข้าวต้มใส่กระป๋องนี่มันเนาะบ่าวจันก็จะเข้าเพิ่นสบายดีพ่อเฒ่า
เจ้าสบายดี
โอ้สบายดีเด้อเฮ็ดหยังอยู่นี่
ไม่อยากอยู่
ไปหยังมามื้อนี้
โอ้ไปอยู่นำหลานสาวตายไป
โอ้หลานสาวเสีย
เจ้า
โอ้เสียใจเพิ่น
ก็คือว่าพระเฒ่าเนี่ยโอ้จำ
อืมอืมมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้เนาะมีแต่ไปอยู่นำเฮือนลูกสาวเสียเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมมาเยี่ยมยามหาพ่อเฒ่านี่
อืม
<laughs> บ่ได้มาเยี่ยมยามดนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นอันน่ะพ่อเฒ่าที่บ่าวจันเคยมาถ่ายในเมื่อก่อนเนาะอดีตเพิ่นก็เคยรับใช้เอ่อเวียกงานทหารรับใช้ชาติตะกี้นะบ่าวจันเคยมาถ่ายสุดก่อนกับเพิ่นอันต้มข้าวใส่กระป๋องหั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่าวจันก็ได้จะมาเยี่ยมยามเพิ่นลูกสาวเป็นหยังเสียหั่น
มันก็มันแบบอันเป็นกระเพาะปั้นนั่นนะ
โอ้กระเพาะลำไส้เนาะ
เออบ่มีไผจะมาบีบมาให้จับมันมามาทั้งก็ตายเลย
อืมอืมตายเมื่อคืนนี้วะเนาะ
ตายพอดีควบสามสี่ชั่วโมงอันนี้นะ
อืมพ่อเฒ่ากินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
กิน
กินข้าวกับหยังแต่เช้านี่
กินกับมักอึแกงใช่
เออกินข้าวกับแกงมะอึเนาะ ข้าวน้ำพ่อเฒ่าก็ยังมีกินอยู่
ก็กินแบบนี้แบบนั้นนั่นอ๋อ
แบบคือที่ผ่านมาแล้วเนาะ
เออ
ยังยังต้มใส่กระป๋องอยู่อ่ะ
เออนี่
อืมเบิ่งเบิ่งอันพ่อเฒ่าหาอันลูกหลานขออันขออนุญาตหาเอามาจับอันกระป๋องที่พ่อเฒ่าเคยต้มเข้ามาให้อันนั้นพี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ชม
อืม อันนี้ก็ต้มข้าว
โอ
เอาแช่น้ำจิ้มมันเข้ากัน
้ อืม
หากินมันแรงวันนี้
จีนึ่งก็บ่อันบ่พอนึ่งข้าวน้อยเนาะ
อืม
เลยต้มใส่กระป๋องว่าซั่นเพิ่นว่าสามกระป๋องพุ่นนี่มีสองอันหนึ่ง
อันนี้แม่นแจ้งจะมาทั่วยังทันกิน
เอ้าแกงแกงก็แกงใส่กระป๋องจังนี่
เออ
แล้วอันหม้อดู
หม้อแกงมันหม้อใหญ่แกงก็แกงน้อยกินแบบคนเดียว
อืมแกงใส่หม้อใหญ่แล้วมันกินบ่แซ่บมันมันอันนั้นเนาะ
อืม
จังได๋เนาะคือเอามาต้มใส่กระป๋องเนาะมันหยังก็ใส่กระป๋องหมดเนาะ
อืม
พ่อเฒ่ามักกระป๋องเลย
อืมไปตามตลาดโจกของปองยาวเนี่ยจะไป
อืมพ่อเฒ่าบ่ได้ไปหยังแล้วช่วงนี้เนาะอยู่ลาวๆเนาะบ่ได้ไปซอกรับจ้างหาเบี้ยหาเงินได้บ่
เจ้า ไม่ได้ไป
อืมมื้อนี้มาเราถ่ายคลิปเนี่ยแล้วก็มาแวะหาแม่เฒ่าลาหั่นเมื่อกี้หั่นก็บ่าวจันก็แบ่งปันน้ำเล็กน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นหั่นไปซื้อเกลือแป้งนัวแล้วก็กับซื้อข้าวได้มาเห็นมาถ่ายสุดก่อนเพิ่นบ่มีฮอดอันอันเกลือแป้งนัวกินนะพ่อเฒ่า
เจ้าเจ้า
ก็เลยมาแบ่งปันเพิ่นแล้วก็เล็กน้อยเป็นเป็นอันน่ะมีทางอันคือมีแม่ฮักในทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นแหละเขาละเอ็นดูสงสารบ่าวจันฝากเงินมาให้บ่าวจันนั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็บ่าวจันล่ะก็อยากมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆเฮานี่คนที่ลำบากหั้นนี่คนละ
เจ้า
ห้าพัน สิบพัน ยี่สิบพัน แก้ไขกันไปเล็กๆน้อยๆซื้อเกลือแป้งนัวนะ
เจ้า
แล้วบ่าวจันก็เลยแวะมาเยี่ยมยามหาพ่อเฒ่าพร้อมเพราะว่าก็มาท้ายสุดก่อนก็เอ็นดูสงสารพ่อเฒ่าเห็นพ่อเฒ่าต้มข้าวใส่กระป๋องหั้นนะบ่าวจันก็เลยอยากมาแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้พ่อเฒ่าได้นี่
เจ้า
แต่เป็นเงินที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญมอบให้บ่าวจันแหละก็บ่าวจันสิเอาให้พ่อเฒ่าสาวพันเนอร์แบ่งปันกันไปเล็กน้อยคนสิบคนสาว
เจ้าเจ้า
อืมไว้ซื้อข้าวซื้อเกลือแป้งนัวเด้อ
ใจ เจ้า
อยากให้อันพ่อเฒ่าอวยพรเจ้าของเงินเพิ่นได้
อืมขอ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 บใจเลยครับในเงินนะ
เพิ่นอันน่ะ เพิ่นชื่อแม่มะลิซ้อนว่าขออวยพรให้แม่มะลิซ้อนอยู่ดีมีแฮงเด้
อืม เขาไม่มีส่วนให้มีมี บุญมีแหงได้ช่วยพระเฒ่าเนี่ยก็ ไปยังให้ได้ให้รวดให้มันให้ รวยแด่ช่วยพระเฒ่าที่ผู้ทุกข์ผู้จน
อืมเนาะ
ขอขอบอกขอบใจน้ำลูกกำลานได้ช่วยพระเฒ่า
โดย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 บ่เป็นหยังเด้อพ่อเฒ่าเด้ออดทนสู้ทนต่อไปเด้อ
เจ้า
โอกาสหน้า โอ้พ่อเฒ่าจนถึงกับน้ำตาจะออกเนาะทางบ่าวจันก็ซึ้งคือกันนะพี่น้องเนาะอืมถือว่าลำบากปกติก็บ่เคยมีไผช่วยเหลือเนาะอืมๆบ่เป็นหยังเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้า
อืมๆๆเห็นพ่อเฒ่าให้บ่าวจันก็จนจนจะให้นะพี่น้องเห็นพ่อเฒ่าน้ำตาออกบ่าวจันน้ำตาก็จนจะออกนะพ่อเฒ่าอันซาบซึ้งเนาะพ่อเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลๆเนาะเพิ่นก็ยังเห็นอันน่ะเนาะเพิ่นอยู่แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นใดเพิ่นเอ็นดูส่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาแล้วเพิ่นดูสงสารเฮาเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ลืมเฮาบ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเพิ่นก็มีแต่คำอวยพรใส่ให้เพิ่นนั่นแหละ
เจ้า อืม เจ้า
คิดแต่ว่าเออลูกเต้าลูกหลานเฮาอยู่ม่อๆติดกับเฮาก็ยังบ่เบิ่งบ่แยงเฮาหั้นนะเนาะ
อืม
อันนี้
แม่น
แต่เขาก็เฮาก็เลยยังบ่ฮู้บ่เห็นบ่ฮู้จักเขาซ้ำแต่เขายังเอ็นดูสงสารเฮาเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเพิ่นบ่าวจันก็เลยเอาเงินที่จำนวนเพิ่นให้บ่าวจันนี่มาช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันให้พ่อเฒ่าแก้ไขกันไปเล็กๆน้อยๆหั้นแหละ
เจ้า
อย่างน้อยก็ได้เอาเงินจำนวนถึงมันจะน้อยก็ย่ามันบ่เป็นหยังแต่ว่าก็ทำบุญทำเอยร่วมกันสู้แก้ไขกันไปอย่างน้อยบ่ได้หยังก็ได้เกลือแป้งนัวถุงนึงก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม
อืมๆๆเมื่อกี้เห็นพ่อเฒ่าจนซาบซึ้งจนเกือบให้มันมันขอถามความรู้สึกในใจพ่อเฒ่าได้พ่อเฒ่าเมื่อกี้นี้พ่อเฒ่ารู้สึกจังไดเว้าออกมาเลยบ่เป็นหยัง
เออก็รู้สึกบ่รู้ว่ามันลูกจะมาหาพ่อเท่านะเราคิดว่ามันผู้อื่นโหเราหมอฉันอายุต้องมาทำเอาไปมันจะว่าเออไปท่าเออนั้นเราจะมาเราก็ลืมว่าหึงแล้ว
อืม
ลูกหลานไปอัน
อืม
บ่มา
ว่าแต่ก็
อืม
บ่าวจันไปก็ไปภารกิจอื่นเนาะไปไปช่วยภารกิจเบาลีได้แล้วก็ไปถ่ายคลิปทางอื่นแต่เพิ่นได้เอ็นดูสงสารบ่าวจันฝากเงินมาให้บ่าวจันบ่าวจันก็ยังคิดฮอดพ่อเฒ่าแหละก็เลยแวะมาเยี่ยมยามพ่อเฒ่านี่อยาก
เจ้า
มาเบิ่งว่าพ่อเฒ่าอยู่กินจังใดไปหยังซุมื้อนี่มาแล้วก็รถเอาเงินที่เพิ่นมอบให้บ่าวจันนั้นมาแบ่งปันพ่อเฒ่าเล็กๆน้อยๆนี่
อ่า
เก็บไว้แม่พ่อเฒ่าเงิน เก็บไว้ซื้อเกิดเป็นว่าอันอันเมื่อกี้นี่เห็นพ่อเฒ่าน้ำตาซึมๆพ่อเฒ่าอันรู้สึกจังไดคือว่าเห็นพ่อเฒ่าจะให้น้ำตาไหลอยู่
ให้สวัสดิ์ทุกจน คนต่างประเทศมาช่วยอย่างนี้ คือว่าอนาคตเราก็จะมาเป็นอย่างนี้นะ ลูกหลานเอ้ย
เนาะ
ที่เป็นเจ้าเป็นนายเลยแท้เมื่อนี้สันนอน
คือว่าแล้วพ่อเฒ่ามัน ทุกมื้อมันบ่มี
นี่จะว่าช่วยให้คนต่างประเทศมาช่วยปานนี้เอาอย่าง เอาน้ำตาอย่างนั้น
อืม ซาบซึ้งจิตใจเนาะ
เออ อดอดมาได้เขาเป็นคนใจอ่อนนะ
อืม แต่เงินอันนี้ เงินที่จำนวนบ่าวจันเอามาแก้ไขให้พ่อเฒ่าเล็กๆน้อยๆนี่ถึงมันจะเป็น สองสามพัน สิบ สามพันเล็กๆน้อยๆก็ มันเงินที่เขาเอ็นดูทางบ่าวจันหน่อยบ่าวจันเคยไปช่วยภารกิจบ่าวลีแล้วก็เขาเอ็นดูสงสารบ่าวจันแล้วก็ เขาก็บ่ได้บอกว่าให้ไปช่วยผู้นั้นผู้นี้ดอกแต่บ่าวจันจักแบ่งปันแบ่งปันให้นะ
อืม
พี่ๆน้องๆเฮาผู้ที่ลำบากหั้นจกใจคนละสิบ สามพันไป ถ้าว่าเขากำหนดนะถ้าว่าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะท่านใดที่ว่ากำหนดว่าโอ้ช่วยเหลือ เท่านั้นเท่านี้เด้อบ่าวจันก็จะเอามามอบให้เลยแต่อันนี้มันบ่าวจันเอามาแบ่งปันให้พ่อเฒ่าเด้ออัน
เจ้าเจ้า
เขาช่วยบ่าวจันแต่บ่าวจันก็ช่วยพ่อเฒ่าไปหั่นแหละเฮาคน
เออ อันนี้ก็ก็เป็นทั้งเขาอย่างช่วยมันทั้งลูกหลานแบ่งเองเออแม่นแล้วเข้าใจแล้ว
แม่นแหละแม่นแหละเออแม่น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 เออ
ทางพุ่นเขาพอใจได้ได้ก็จะช่วยไผก็ก็หักก็ช่วยตามหลังคือลูกหลานวานแม่น
เออ แม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วเฮาก็บ่าวจันก็บ่มี
อันนี้เจ้าก็เห็นใจว่าผู้นี้ผู้นี้ก็ถือว่าคนบ่มีคือกันเจ้าจะแบ่งให้
เออ แม่นแหละ
อันนี้มันจิตใจเจ้าเฮ็ดอันนี้
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ เขาก็พูดแล้ว
อืมบ่าวจันก็เป็นคนทุกคนบ่มีคือกันแหละคนลำบากคือกันแต่บ่าวจันก็เข้าใจคนที่ลำบากกว่าบ่าวจันก็ยังมีนะบ่าวจันก็เข้าใจความรู้สึกนั้นก็แบ่งปันให้กันไปเล็กๆน้อยๆ
โอ้
ถึงว่าบ่ได้หลายอย่างน้อยก็กุ้มเกลือเนาะกุ้มแป้งนัวก็ดีใจแล้ว
เจ้าเจ้า ให้คุ้มเกลือคุ้มเป็นหนัวก็เอา
อืม คือบางคนนี่เนาะพ่อเฒ่าคนที่ลำบากบ่มีก็คือบ่มีแท้ๆเด้อเนาะ
แท้โอ้ บ่มีจะไปขอนำเพิ่นก็บ่ได้ทำมาก็ต้มกินน่ะล่ะเนาะเกลือเป็นนัวบ่มีนั่นน่ะ บ่มีข้าวบ่มีทั้งเกลือบ่มีทั้งเป็นนัวอีก ฉุกเฉินอย่างทุกสิ่งทุกอย่างว่า
ทีนี้เข้าพ่อเฒ่าก็ยังยังติ หมดแล้ว
บ่บ่มี ไปอยู่นำร้านอันตายก็เก็บ ได้เท่าใดก็กินน้ำคอพุ่นบ่ได้ อยู่เฮือนว่าบ่มีจักอย่างนะ
อืม นี่ซาวอัน ซาวพันเมื่อกี้นี่บ่าวจันให้พ่อเฒ่าไปซื้อเกลือแป้งนัวเด้อ
เจ้าเจ้า
แล้วก็บ่าวจันจะให้พ่อเฒ่าอีกซาวพันเด้อ
เจ้า
ให้ให้อีกเพิ่มอีกซาวพันให้พ่อเฒ่าไปซื้อข้าวเด้อ
เจ้า
แล้วก็
อืมก็บ่พอใจ
แล้วก็อย่างน้อยก็ได้ข้าวสองโลเนาะ
เออได้สองโล
เออพ่อพ่อเฒ่าเฒ่าพ่อเฒ่าอยู่ผู้เดียวแบบนี้ก็หากินได้อยู่สามสี่มื้อนะ
อืม
สองโลมันก็หลายเติบ
สองโลได้สาม เออครับ
อืมก็ถือว่าดีใจเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าอยากให้
สามครับได้มือปลาย
อืมพ่อเฒ่า อยากให้พ่อเฒ่าอัน อวยพรให้กับอันเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญนิดหน่อยอยากอันน่ะอยากให้พ่อเฒ่าอวยพรให้เพิ่นได้
เออเอาพรนำลูกนำหลานได้เอาเงินให้นำพระเฒ่านี้ อ่า มุทนาพระเฒ่าเนี่ยผู้ทุกข์ผู้จน ขอแม่นำลูกนำหลานไป ให้ มานะให้ไปให้รวยให้ ให้ลูกช่วยลูก ให้ได้ให้มาให้หั่งให้มี
ให้เพิ่น
ลื่นนี้
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้มีเอ่ออยู่ดีมีแห้ง ให้สร้างอย่างให้ได้ให้ลูกให้ลื่นตื้นให้ ได้เงิน ล้านน้ำเพิ่น ไม่ทุกข์ไม่ยากคือพระเฒ่าให้ชุไม่ให้ให้ลูกหลานรวย ไปได้ให้ เพิ่น คือเขาว่าบ่ครบกแค้ว มันลูกน้อยหลานได้ช่วยพระเฒ่านั่นนี่ อ่า
สาธุเนาะบ่าวจันก็ดีใจเนาะ อืมอืมอืม เห็นพ่อเฒ่าซึ้งพ่อเฒ่าให้น้ำตาบ่าวจันก็ยังจะออกนะพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าก็มาขอบใจคือกันเนาะแล้วบ่าวจันก็ต้องขอขอบมุขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะทาง แม่มาริสอนเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะยัง เห็นคุณค่าของบ่าวจันเนาะ ก็คือบ่าวจันได้ให้สัญญาเพิ่นไปแล้วว่าเงินที่เพิ่นแบ่งให้บ่าวจันเพิ่นจะมา แล้วบ่าวจันจะเอามาแบ่งปันผู้ที่ลำบาก คนละเล็กคนละน้อยไปเนาะแต่ก็บ่าวจันก็ได้เฮ็ดตามสัญญาเพิ่น ก็โอเคเนาะพ่อเฒ่านะมาฮอดนี้ทางบ่าวจันก็จะได้ขอตัวลากับก่อนเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
อืม
มีแต่ บ่าวจันก็อวยพรให้พ่อเฒ่าหันอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละอยู่ดีมีแฮงค่อยเฮ็ดค่อยไป ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แล้วก็ตั้งแต่นี้มื้อหน้าก็ให้พ่อเฒ่าเป็นจะได้มื้อหน้าเฮาคักจะได้มาเยี่ยมมายามเต็มเด้อ
เจ้า เจ้า
มีแต่บ่าวจันก็สิขอตัวลากลับก่อน
อืม
อืมสบายดี
บายดีน้ำลูกกำนัน
นะพี่น้องเนาะก็ถือว่า บ่าวจันน้ำตาจนเกือบซึมมาเลยเลยพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่าวจันเอาเงินให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ตื้นตันหั้นนะ ตื้นตันที่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ใดมาก็บ่เคยมีไผช่วยเหลือหั้นนะเนาะ ขนาดพี่ๆน้องๆก็ยังบ่เบิ่งบ่แยงนะเพิ่น จนฮะจนน้ำตาจนออกเลยพี่น้องบ่าวจันจนน้ำตาจะออกกับเพิ่นเลย แต่ก็ บ่าวจันก็แบ่งปันเพิ่นไปเล็กๆน้อยๆเนาะ แบ่งกันปัน แบ่งปันกันคนเล็กคนน้อยเนาะ แล้วก็เงินจำนวนที่ยังเหลือบ่าวจันก็จะเอาไปซื้อน้ำมกน้ำมันรถเนาะบัตรเติมเงินแด่แล้วก็แบ่งให้ค่าเทอมลูกแด่บ่าวจันเนาะก็มีลูกสองคนเนาะแต่บ่าวคนนึงเข้าโรงเรียนคนนึงยังบ่ทันเข้าเนาะคนนึงเข้าอนุบาลบ่าวจันก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญที่ฝากเงินมาให้บ่าวจันบ่าวจันก็สิแบ่งปันให้เป็นค่าเทอมลูกเนาะถึงจะบ่หลายแต่บ่าวจันก็เป็นบุญเป็นคุณของบ่าวจันแล้วเนาะที่ยังมีคนเมตตาปราณีเนาะแต่ส่วนที่เหลือบ่าวจันก็เอาได้เอามาแบ่งปันผู้ที่ลำบากเนาะก็โอเคพี่น้องทางมาฮอดนี้บ่าวจันก็จะได้ขอตัวลาพี่ๆน้องๆกลับบ้านก่อนแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กับบ่าวจันด้วยเนาะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะอยู่เย็นเป็นสุขเนาะเมื่อสุผู้สุคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี